สวัสดีครับผมบ้านนาstory คลิปนี้เราอยู่กับ L สามสองสองแปด นะครับ วันนี้อยู่ที่ เตี้ยงงนกี่สุโขทัยนะก็เตี้ยงงนกี่สาขาในเมืองนะครับสาขาสุโขทัย ก็ วันนี้มีงานเปิดตัว L สามสอง L สี่สิบ นะครับ L สี่สิบ อาจจะคลิปที่แล้วคนดูใครยังไม่ดูก็กลับไปดูคลิปเดิมก็ได้เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกัน อ่ะ นี่นะ ตัวรถ L สามสองสองแปด นะครับก็คือสามสิบสองแรงนะครับ สามสิบสองแรงเวอร์ชันสองนะครับนี่นะ ตัวรหัสรถก็ประมาณนี้ นะครับ ตัวสเปครถ แรงม้าเกียร์ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับล้อเหมือนเดิม ล้อหน้าล้อหลังเท่าเดิมนะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูที่เปลี่ยนไปก็คือหลักๆแล้วจะคล้ายๆ L สี่สิบ คลิปก่อนหน้านี้ L สี่สิบ ก็จะเป็น ถ้าใครยังไม่ดูก็กลับไปดูคลิปเดิมได้มีคลิป L สี่สิบ นะครับ ก็ เดี๋ยวมาดู ว่า L สามสอง มีอะไรเปลี่ยนจาก L สามสิบ กันบ้างแต่วันนี้ไม่มี L สามสิบ มาจอดคู่นะ ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะหลักๆชุดหน้าเปลี่ยนนะครับ ชุดหน้า คานใบมีด จะเป็น เอฟ ดี หนึ่งสี่ห้า ดี นะครับตัวนี้ ค่อนข้างจะหนาขึ้นนะดูจากดูจากสายตานะครับเทียบกับนิ้วโป้งนะ อ่าเทียบกับนิ้วชี้หนาประมาณหนึ่งเซนนะ แล้วก็ตัวเหล็กนี้คาดว่าน่าจะเปลี่ยน เพราะว่าผมไม่มีไม่ได้ดู L สี่สิบ ว่าเป็นยังไงครับแล้วก็มี ตัวชุดเนี้ยมันจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีสลักคำว่าคูโบต้าไว้แล้วก็สังเกตข้างๆจะมีตัวเจาะน็อตนะครับนี่นะ เจาะน็อตไว้เจาะไว้เพื่ออะไรเหมือน L สี่สิบ นะครับก็คือจะใส่ชุดนี้นะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างแข็งนะครับ ตัวนี้จะจะยกไม่ได้นะครับก็คือติดตายไปเลยนะครับดู ดูเป็นแนวดูไว้นะครับก็คือมันจะมันจะติดตายไปเลยแล้วก็เป็นแข็งมากนะครับนี่นะแข็งมากตะแกรงหนานะครับเหล็กเนี่ยประมาณ เก้ามิลถึงหนึ่งเซนประมาณนี้ ถ้าเดาไม่ผิด มันจะขันติดเลยนะก็ มาดูสามสองกันต่อนะครับใบมีดความกว้างน่าจะเท่าเดิม แล้วก็ กระบอกโชไอ้กระบอกไฮดรอลิก เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็มีไฟหน้าเดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดทุกไฟเลยนะ ไฟหน้าเดี๋ยวขอกุญแจเขานะครับ ก็ เนี่ยไฟหน้าก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีไฟ daytime นะครับเนี่ยติดตลอดเวลาแล้วก็มี มี แอล อี ดี ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สีขาวสามหลอดนะครับ ก็คือสูงต่ำเป็นสีขาวหมดนะครับแล้วก็มีไฟข้างเหมือนเดิมนะ ไฟข้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อ่ะถึงไหนแล้วไฟหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดของ แอล สี่สิบ ให้ดูนะครับ เพราะว่าเขาเอากุญแจไปตอนนี้ ก็มีเปลี่ยนคานชุดนี้ แล้วก็ไฟหน้าเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี หมด แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ชุดครอบนี้เปลี่ยนใหม่หมด ลายนะครับ เปลี่ยนลายใหม่เลยนะครับ จมูกใหม่นะครับ จมูกใหม่ อ่า เดี๋ยวพี่เขาเปิดไฟให้ดูนะครับ นี่นะ เปิดหมดกันเลยก็ได้พี่ นี่นะ เดี๋ยวดูหน้านะครับ นี่นะ นี่ครับ ไฟต่ำเป็นคู่นอกเหรอ ไฟสูงคู่ใน อ่า ไฟก็ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับพี่ ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวยๆกันเลย แล้วก็ที่จะมีเหมือน เหมือน แอล สี่สิบ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ฝุ่นหรือว่าเซ็นเซอร์กรองอากาศนะ เมื่อก่อนเราจะมีแค่เซ็นเซอร์ความร้อน ถ้าความร้อนเกินมันจะร้องนะ แต่ตัวใหม่ทั้ง สี่สิบ ทั้ง สามสิบสอง นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ที่กรองอากาศตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เมื่อเซ็นเซอร์ตัวนี้จับได้ว่าฝุ่นเยอะหรือว่าอากาศไม่เพียงพอในการทำงานนะครับ ก็จะขึ้นเตือนที่หน้าจอนะครับ ก็ลดโอกาสที่จะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ ตัวเครื่องเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เครื่องชุดบังคับ control เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เปลี่ยนไปก็คือเบาะนะครับ เบาะสามสองนี่นะครับ ก็จะเป็นเบาะใหญ่นะ เบาะใหญ่เหมือน เอ็ม หกสิบสอง แล้วก็ตัวเนื้อค่อนข้างนุ่มนะครับ นี่ครับ เนื้อนุ่ม นุ่มเลยแหละ ถ้านึกไม่ออกใครมี เอ็ม หกสิบสอง อยู่ หรือว่าใครมีโอกาสนั่ง เอ็ม หกสิบสอง ก็นั่นแหละครับ เบาะ เอ็ม หกสิบสอง นี่นะ แล้วก็จะมีตัวปรับตรงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ปรับเข้าปรับออก ปรับอะไรนั่นแหละ แล้วก็มีกล่อง กล่องนี้น่าจะเป็นของเก่าน่าจะมีอยู่แล้ว ก็นี่นะ แล้วก็ที่เปลี่ยน เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่นะครับ หูลากนะ หูลากหลัง ตัวเนี้ย เมื่อก่อนเรา เราขี่แล้วมันไอใช้งานไปมันจะสึกนะครับ เขาก็ทำการใส่บูทมาให้เรานะ นี่นะครับ นี่นะ มันจะมีบูทอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เขาแต้มไว้ แต้มบูทไว้นะครับ แต้มไว้ แต้มไว้ประมาณสองจุด พอใช้ไปจนสึก สึกเสร็จแล้วเจียออก แล้วก็เอาบูทใหม่ใส่ ก็ลดการสึกหรอของตัวหูลากตัวนี้ไป เมื่อก่อนเรา เราได้เชื่อมกันนะ <laughs> เมื่อก่อนเราได้เชื่อมกัน แล้วก็มีไฟหลัง ไฟหลัง ไฟหลังเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับ นี่นะ เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แต่ไฟหลังจะเป็นสีส้มนะ ไฟหน้าจะเป็นสีขาว ไฟหน้าสีขาว ไฟหลังเปลี่ยนเป็นสีส้ม แต่เป็น แอล อี ดี นะครับ คือยกคันเป็น แอล อี ดี หมด นี่นะ เปลี่ยนแล้ว ตัวนี้ แอล สามสิบสอง เหมือนเดิมนะครับ ก็ตัวรถประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายทรงรถให้ดู เดี๋ยวเทียบกับ แอล สี่สิบ นะครับ นี่นะ ก็ประมาณนี้ หน้าตา ฝาแฝดเลยนะ ผมเรียกฝาแฝด อ่าถ้ามาจอดเทียบกันก็ สี่สิบ ค่อนข้างใหญ่กว่าอยู่นะ ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พามาดูนี่นะครับ นี่ แอล สี่สิบ คลิปที่แล้วใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้ ตอนนี้ แอล สามสิบสอง นะครับ นี่นะ กระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนนะ ตัวนี้เปลี่ยน โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก พามาดูว่า สามสอง สองแปด มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ก็ เท่าที่ว่าแหละครับ ก็มี คันหน้า คันหน้า คันหน้าเนี่ย คันหน้า แล้วก็มีเซ็นเซอร์กระจังหน้าเปลี่ยน แล้วก็มีเซ็นเซอร์อากาศเปลี่ยน แล้วก็มี มีเบาะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มีหูลากหลังเปลี่ยน หูลากหลังเปลี่ยน นะครับ แล้วก็ไฟหน้า ไฟหน้า คือชุดหน้าเนี่ยเปลี่ยนทั้งหมด ก็หน้าใหม่โฉมใหม่นะครับ แรงมาเท่าเดิม ก็สวยอยู่ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstory เดี๋ยวคลิปหน้า ห้าสิบ ตู้แอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยช่องบ้านนาstory สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ